ถ้าหิวข้าวกันนะคะ บอกเลยนะคะ อย่าช้าค่ะ ตักข้าวมารอพี่ปูเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ปูแกงเสร็จพี่ปูจะราดข้าวให้นะคะ ครัวนี้สวยงามไม่มีนะคะ มีแต่ความเจื้อยแจ้วนะคะ เจื้อยแจ้วนะคะ ใครคิดถึงเสียงพี่ปูเล่เข้ามาเลยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กินกับปูบายกฤษณานะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ ก็จิ้มเข้ามาที่ช่องพี่ปูสิคะมันจะไปยากอะไรล่ะคะ ไปดูคลิปกันเลยค่ะ เกลือนะคะ ใส่ลงไปนิดนะคะ ง่ายๆสไตล์ปูนะคะ ไม่ยากค่ะ ใครไม่ลวกพี่ปูลวกนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ เห็นไหมคะว่ามันคืออะไร เห็นก็ไม่รู้ว่าคืออะไรใช่ไหมล่ะ อันนี้คือปลากระเบนนะคะ พี่ปูได้ปลากระเบนมาจากทะเลอีกแล้ว และพ่อพี่ปูนะคะ ชอบกินมากเลยนะคะ จริงๆพ่อพี่ปูชอบกินแบบผัดฉ่านะคะ แต่ว่าวันนี้พี่ปูจะแกงป่าปลากระเบนนะคะ เรียบร้อยนะคะ พี่ปูเคยถามคนพื้นที่อ่ะบางทีเวลาก่อนมาผัดนะคะเขาบอกผัดได้เลยนะคะ แต่พี่ปูไม่ชอบแบบเมือกเลือกๆที่ติดอยู่ใน ปลานะคะ แล้วก็กลิ่นคาวนะคะ พี่ปูเลยลวกนะคะ ทุกครั้งที่พี่ปูลวกเนี่ยนะคะ ก็ประสบความสำเร็จทุกทีนะคะ กินอร่อยนะคะ ใครๆก็ชอบคลิปสั้นๆง่ายๆนะคะ นี่เลยนะคะ พี่ปูให้แม่หั่นกระชายนะคะ พริกแล้วก็เตรียมมะเขือให้นะคะ เราไปจัดการเมนูนี้ของเราเลยค่ะ พี่ปูจะใส่พริกแกงนะคะ ที่พี่ปูทำติดบ้านอยู่ตลอดเวลานะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพริกแกงของพี่ปูมีน้ำนะคะ เดี๋ยวพี่ปูจะ เอาคลิปพริกแกงไว้ท้ายคลิปนี้นะคะ ยอดดูคลิปนี้ของพี่ปูก็ไม่เบานะคะ ในคลิปพริกแกงนะคะ ไปชมกันได้นะคะ ท้ายคลิปนะคะ บางทีพี่ปูก็ไม่ได้อยากจะใส่น้ำมันเพิ่มลงไปหรอกนะคะ แกงปลาใครก็รู้นะคะ ว่าต้องใส่ในน้ำเดือดไม่งั้นมันจะคาวนะคะ พี่ปูลวกปลากระเบนไปแล้วนะคะ บางคนอาจจะไม่ทานนะคะ ก็ดูพี่ปูเพลินๆไปนะคะ พี่ปูก็ใส่น้ำไปในปริมาณที่ควรจะพอเหมาะกับเนื้อปลานะคะ ในระหว่างนี้พี่ปูจะปรุงรสชาติเลยนะคะ พี่ปูจะตัดน้ำตาลทรายไปนิดนึงนะคะ น้ำปลาค่ะใส่แต่พอสมควรนะคะ เพราะพริกแกงพี่ปูมีเกลือนะคะ อันนี้ใช้ดุลพินิจเอานะคะ เคยได้ยินคำว่ารสมือไหมล่ะคะรสมือนะคะแม่เริ่มไอแล้วนะคะ ไม่อยากจะบอกว่าพริกแกงนะกลิ่นดีขนาดไหนนะคะ นี่นะคะนี่นะคะฝีมือนะคะ แม่หั่นนะคะ ง่ายชะมัดเลย เราไม่ต้องทำนะคะ เดือดแล้วนะคะ พี่ปูใส่ปลาไปเลยนะคะ จริงๆยังไม่คิดจะทำนะคะ แต่ว่าพ่อถามถึงปลากระเบนทุกวันนะคะ เลยจัดให้พ่อหนึ่งมื้อก่อนนะพี่ปูได้มาเยอะพอสมควรนะคะ พี่ปูชอบกินผัดฉ่ามากกว่าแกงป่านะ แล้ววันนี้พี่ปูมีอะไรพี่ปูใส่ตามนั้นเลยนะคะ ที่บ้านนะคะ ไม่ได้ออกไปซื้ออะไรเพิ่มเติมนะคะพี่ปูใส่มะเขือเลยนะคะ กับพริกนะคะ ที่แม่หั่นที่พี่ปูใส่แบบนี้เพราะว่ากระชายนะคะ ใส่เลยก็หอมดีนะคะ ส่วนพริกสีแดงสีเหลืองก็คงสีไม่ซีดไปกว่านี้แล้วนะคะ น่ากินใช่ไหมล่ะ โอ้ยทนไม่ไหวนะคะกลิ่นพริกแกงตัวเองนะคะ จามนะคะ แต่ไม่ได้หันหน้าเข้าไปในกระทะนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ พี่ปูหันไปไกลลิบนะคะ เดี๋ยวพี่ปูจะชิมรสชาติหน่อยนะคะ ถึงพี่ปูจะเป็นแม่ครัวที่ใช้รสมือ แต่พี่ปูก็ต้องชิมเพื่อความอร่อยนะคะ จริงๆอาจจะอ่อนเค็มอีกนิดนะคะ แต่ว่าหมอให้ลดความเค็มลงนิดพี่ปูก็จะพยายามกินให้มันจืดลงนะคะ ส่วนมะเขืออย่างที่พี่ปูบอกนะคะ ถ้าบ้านใครชอบกรอบนะคะ ใส่แล้วก็ใส่กะเพราใส่พริกเอาขึ้นเลยนะคะมะกรูดมะเกิดอะไรเนี่ยใส่ก็คือเอาขึ้นได้เลย แต่ว่าบ้านพี่ปูนะคะ ผู้สูงวัยเยอะเพราะฉะนั้นมะเขือต้องสุกหน่อย ห้ามว่ากันนะคะ สีก็จะสลดนิดๆนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ พอแล้วนะคะ เพียงพอต่อความต้องการพี่ปูก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ พร้อมกะเพราค่ะพี่ปูเตรียมพร้อมการรับประทานของพี่ปูแล้วนะคะ มีอะไรยากไหมคะท่านผู้ชมสำหรับพี่ปูเนี่ยนะคะ ง่ายๆแกงแล้วกินเลยนะคะ ไข่เจียวสักจานหนึ่งก็โอเคนะคะ ปิดคลิปกันเลยดีกว่า เรื่องถ่ายคลิปเนี่ยเป็นเรื่องง่ายนะคะ แต่เรื่องตอบเม้นต์กลับไปบ้านเพื่อนเนี่ยนะคะ ใช้เวลาพอสมควรนะคะ ปิดคลิปกันเลยดีกว่าว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมถ้าใครยังไม่เคยกินปลากระเบนลองไปหามานะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ